ทุกคนวันนี้จะมาป้ายยาครีมซองเซเว่นที่ไปเจอมาเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วอ่ะ สงสัยว่าดียังไงใช่ไหมทั้งลดรอยดำรอยแดงรอยสิวทำให้ผิวเรียบเนียนและเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าทุกคน และที่สำคัญที่กล่าวมาทั้งหมดอ่ะ อยู่แค่ซองแค่เนี้ยคุ้มป่ะ คุ้มนะจริงๆเพราะอย่างเราอ่ะชอบแบบไปต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยการพกซองแค่เนี้ยคือตอบโจทย์ไม่ต้องมาคิดว่าเฮ้ยฉันต้องพกกระปุกไหนไปบ้างหรือว่าตอนเช้าหรือก่อนนอนที่สามารถใช้บำรุงได้แบบเนี้ยคือ ลงไปได้เลยก็คือบำรุงได้เลยแล้วก็ตัวน้องเองก็ไม่ได้มันฉ่ำอะไรมากมายอ่ะสามารถแบบแต่งหน้าทาตอนเช้าแล้วก็แต่งหน้าได้แล้วว่าลงก่อนนอนก็ได้คือดีอ่ะแล้วราคาห้าสิบเก้าบาทโอ้โห คุ้มป้าคือคุ้มไงนี่จ้ะก็เลยจัดมา แล้วก็หาซื้อได้ที่เซเว่น แต่ ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะเพราะว่าบางสาขาคือหมดเพราะว่ามันเป็นครีมในกระแสด้วยนะคะตัวนี้ทำให้ดิฉันก็เลยจะต้องกักตุนมาแบบนี้นะทุกคนดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากลองแล้วก็ไปเจอที่สาขาในในเซเว่นเนี่ย แนะนำซื้อไว้ก่อนซื้อตุนไว้ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าอยากจะแบบเดินไปซื้ออาจจะไม่เจอในบางสาขานะอ่าดังนั้นเนี่ยถ้าเจอปุ๊บรีบไขว่คว้ากักตุนกันไว้ก่อนเลยบอกเลยว่าดีจริงๆนะทุกคนโดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะล้างเมคอัพล้างหน้าแล้วก็บำรุงครีมตัวนี้กันนะจะให้เห็นกันไปเลยว่าเนื้อครีมน้องเป็นยังไงวันนี้ก็เลยแบบป้ายยาเลยทาครีมกันให้เห็นแบบหน้าสดๆเรียวๆกันไปเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันจ้า มาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นสภาพผิวหน้าที่สดมากสดมากสดมากที่สุดนะคะ ซึ่งโดยปกตินะคะเราก็จะเป็นคนผิวขาวที่มีแบบรอยแดงง่ายอยู่แล้วนะซึ่งถ้าเทียบแต่ก่อนอันนี้คือใช้ไปแล้วหนึ่งเดือนนะทุกคนถ้าเทียบแต่ก่อนจะเห็นรอยแดงที่ชัดมากกว่านี้นะคะแล้วเราเนี่ยยังมีเป็นแบบสิวเล็กๆเนาะตามการเจอมลภาวะฝุ่นหรือว่าสิวฮอร์โมนสิวก่อนมีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเกิดเป็นหลุมสิวเล็กๆนะซึ่งตัว BK Acne Expert Filler Bright ตัวนี้นะคะก็สามารถช่วยได้ทำให้ผิวเนี่ยดูเรียบเนียนยิ่งขึ้นด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองทาเนื้อครีมนะคะให้ดูกันค่ะว่าจะเป็นเนื้อครีมแบบไหนยังไงบ้างค่ะ
นี่คือเนื้อครีมจ้ะ เห็นไหมว่า บางเบา เกลี่ยง่าย ไม่มันเหนอะหนะ ไม่หนักหน้าเลย สามารถทาเกลี่ยไปทั่วหน้าได้แบบนี้เลยทุกคนดีมากๆนะ แล้วเนี่ย อย่างเราทาก่อนนอนอ่ะ ก็บำรุงหน้านวดหน้าไปในตัว รู้สึกแบบสดชื่นอ่ะทุกคน ดีมากจริงๆตัวนี้ หรือว่าถ้าจะทาก่อนแต่งหน้าเห็นไหมว่า เนื้อเนี่ยมันไม่มันเลยอ่ะ เราสามารถทาตัวนี้แล้วก็ลงเครื่องสำอางเนี่ยตามลงไปได้
ทาครีมบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่า finish look ของเราก็จะมีความเป็น glow glow แต่ก็ไม่ได้มันเยิ้มเวอร์จนเกินไปนะคะ ดังนั้นสามารถบำรุงตัวนี้นะ ก่อนที่จะแต่งหน้าก็ได้ หรือจะบำรุงก่อนนอนก็ได้นะคะ ซึ่งคุ้มมากๆเห็นไหมคะว่าครบจบในซองเดียวกับตัว BK Acne Expert Filler Bright ตัวนี้เลยนะ หาซื้อได้ที่เซเว่นแต่ ต้องดูดีๆนะคะว่าของหมดหรือเปล่าดังนั้นถ้าใครเจอที่สาขาไหน มาคอมเมนต์บอกกันได้นะ นัดก็จะได้รีบกักตุนเอาไว้เหมือนกันทุกคนบอกเลยว่าดีจริงๆเลยมาป้ายยากันวันนี้นะคะ ให้เห็นเนื้อครีมกันไปจักๆกันไปเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะตัวนี้ BK Acne Expert Filler Bright ค่ะ